หอม เอ่ย หอม กลิ่น ดอกประทุมหรือกฐินกลิ่นหอม มา หอมเหมือนมี มนตราแทรกซึมซ่านใจซึ่งในอุราเหมือนแก้มสุดาเคยหอม กลิ่นกรุ่นกรุ่น ละมุนละไม ยิ่งทวินกลิ่นสบายกลิ่นรำมาลายแนบเนื้อพยอม นวลปรางน้องนางพี่เคยได้ดมได้ดอมไม่เคยลืมแก้มหอม ในหัว